กันนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มการทำหน้ากาก 12 ชั่วโมง ซึ่งดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้ว ส่วนกลุ่มที่2นะคะก็เป็นการปลูกผักปลอดสารพิษ เชื่อมโยงกับโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนของกศนนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักในการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ต้นไม้มีชีวิตเพิ่มออกซิเจนให้กับเรานะคะสำหรับหัวนาโมเดลนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะชื่อน้อมนำมาแล้วก็เห็นผลเชิงประจักษ์ก็เลยเป็นพื้นที่สำคัญนะคะที่เราจะได้มาต่อยอดแล้วก็เพิ่มพูนความรู้ให้กับผู้เข้ารับการอบรมนะคะ และสำหรับผู้รับการอบรมที่ยังไม่เคยมาที่นี่ก็จะได้ชมของจริงว่าการบริหารจัดการการปลูกผักเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ วันแรกก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ ที่จะใช้ในปลูกแต่ฤดูกาลว่าจะปลูกอย่างไร และเหมาะกับฤดูไหนที่จะใช้ในการปลูกผักนะคะ แล้วก็วันที่2ก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับการเตรียมพื้นที่นะคะในการปลูกผัก แต่ละแปลงจะมีความกว้างความยาวขนาดเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะปลูกผักแต่ละแปลงนะคะ ส่วนวันที่3ก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการทำกากน้ำตาลนะคะ น้ำหมัก เพื่อให้ไปใช้ในการเป็นสารไล่แมลง แล้วก็เป็นการเป็นปุ๋ยเร่งให้กับพืชของเราได้โตขึ้นนะคะ ส่วนวันที่4ซึ่งเป็นวันสุดท้าย จะเป็นการปฏิบัติในแต่ละแปลงผักของผู้เข้ารับการอบรมแต่ละแปลงนะคะ ว่าจะทำอย่างไรนะคะ แล้วเราก็จะนำเสนอผลการดำเนินงานนะคะ ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.ประสิทธิ์ได้กล่าวเปิด แล้วก็พบปะกับผู้เข้ารับการอบรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่หัวหน้าครับผม สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตว่าไทยนะครับเนาะ เรียนท่านวิทยากรนะครับ ที่อาลีหัวหน้ากศน.ตำบล ทางคณะครูสรชอาจารย์เออาจารย์สุพัฒน์นะครับ แล้วก็ พี่น้องนะครับบ้านหัวนาครับ ที่เข้าอบรมกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้นะครับวันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาหามาเยี่ยมคิดถึงบ้านหัวนานะครับก็เลยบอกพี่อาลีว่าเดี๋ยวจะเข้าไปหา แล้วก็จึงจะไปตำบลอื่นนะครับกิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมในเรื่องของ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนาะมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับซึ่งก็จะเป็น กิจกรรมที่ คณะผู้เข้าอบรมได้ดำเนินการนะครับ ให้ความสนใจแล้วก็ อยู่ในหัวใจของทุกๆท่านแล้วแหละก็คงจะไม่ได้ พูด ในส่วนของ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คงจะ ให้ชี้ให้เห็นถึงการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อที่จะรองรับกิจกรรมโครงการ Food Bank นะครับภาษาอังกฤษ Food Bank Food แปลว่าอาหาร Bank คือธนาคารธนาคารอาหารแปลรวมๆแล้วก็คือการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ในช่วง สภาวะ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับหรือโควิด -19 นะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะครับท่านก็ให้แนวทางในการที่จะ ดำเนินการในเรื่องของ การให้มีอาหารรับประทาน ในช่วง การแพร่ระบาดในช่วงของการปิด ช่วงเคอร์ฟิวอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านมานะครับท่านก็ให้แนวทางในการที่จะให้ส่วนราชการทุกส่วนทุกภาคส่วนนะครับ ในการที่จะดำเนินการขับเคลื่อน โครงการฟู้ดแบงค์นะครับการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่วนของกศน.ท่านผอ.กศน.จังหวัดที่ท่านมาครั้งที่แล้วบางท่านก็อาจจะเห็นท่านนะครับ ก็ท่านก็ได้จัดกิจกรรมโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะครับซึ่ง ความหมายก็ตรงตัวนะครับตามความหมาย หน้าบ้านสวยงามสะอาดรับแขกได้นะครับ แล้วก็ หน้า เข้าไปใช้บริการนะครับบริการด้วยความประทับใจอะไรประมาณนั้น หลังบ้านสวนท่านก็ให้ปรับประยุกต์ใช้ พื้นดินที่ดินที่ว่างเปล่านะครับให้ปลูกผัก สวนครัวปลูกผักสมุนไพรให้ปลูกไม้อื่นๆผสมกันก็ได้นะครับตาม เกษตรผสมผสานแล้วแต่บริบทของพื้นที่ ในการที่จะ ให้แต่ละพื้นที่ ได้ให้ความสำคัญ ในเรื่องของ การปลูกผักนะครับเพื่อให้สอดรับกับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็ หัวหน้าโมเดลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ได้ดำเนินการกิจกรรมเรื่องนี้มานานแล้วมาตั้งแต่ก่อนผมที่จะเข้ามาอยู่ก็มาเห็นความก้าวหน้าเห็นความเคลื่อนไหวเห็นความตั้งใจเห็น กิจกรรมการดำเนินงานของบ้านหัวนาโมเดลแล้วก็เป็น ตัวอย่างต้นแบบที่ดีในส่วนที่จะมีการพัฒนา ต่อยอดในเรื่องของการผลิตนะครับการตลาด ทำอย่างไรที่จะผลิตได้มากทำอย่างไรถึงจะ ส่งการตลาดให้มีราคาที่สูงขึ้น ก็คงจะต้องช่วยกัน ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้ากศน.ตำบล นะครับผู้ มีความรู้ในหมู่บ้าน พี่อาลีก็อาจจะต้องประสาน การตลาดประสานเรื่องของเทคโนโลยีมาช่วยในการผลิตให้มากขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้การผลิตได้มากขึ้นแล้วก็มีรายได้เข้าสู่หมู่บ้าน มีรายได้เข้าตัวเองให้มากขึ้นนะครับก็คงจะ ขอขอบคุณนะครับในการคณะพี่ อาลีกับคณะครู เอครูสุพัฒน์นะครับในการที่ ช่วยกันจัดกิจกรรมโครงการนี้ขับเคลื่อน ในโครงการนี้ในวันนี้ ก็ขอให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับขออนุญาตเปิดกิจกรรมโครงการอบรมกลุ่มสนใจหลักสูตร หลักการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ